ครับผม สวัสดีครับ จากโพนครเรซซิ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมได้แปลงขายนะครับ เป็นรถรุ่นขับสี่ไม่มีโช้คนะครับ มาแปลงเป็นขับสองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์ในตัวรถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก servo นะครับ ตัวนี้ให้ไปเป็น servo ตัวใหญ่นะครับ ส่วนคันชักนะครับ เป็นหัวบอลหมดแล้วนะครับ หัวบอลนะครับ ทางที่แขน servo นะครับ แล้วก็คันส่งนะครับ เป็นหัวบอลหมดนะครับผม ถัดมาก็เป็น speed control นะครับ หกสิบ แอมป์นะครับ สองสาย มอเตอร์สองสายนะครับ แล้วก็เพิ่ม capa สี่ลูกนะครับ เพื่อช่วยกระแสไฟเวลามอเตอร์ดึงกำลังนะครับ ครับผม ส่วนมอเตอร์ที่ให้ไปนะครับ เป็นมอเตอร์ ห้าห้าศูนย์ ครับ ยี่สิบเอ็ด turn เฟืองสเปอร์เป็นของทามิยานะครับ เฟืองพลาสติกของทามิยา ส่วนเฟือง pinion นะครับ เป็นเหล็กนะครับ ครับผม ถัดมาที่ล้อนะครับ ชุดนี้ให้ไปเป็นล้อโฟมนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เป็นยางโฟมครับ แล้วก็มีมิเตอร์หนึ่งตัวนะครับไว้วัดกระแสไฟเวลาเราเล่นนะครับสำหรับแบต LiPo นะครับ ไม่ควรต่ำกว่าสิบนะครับ เพราะจะชาร์จยากนะทำให้แบตเสื่อมเร็วนะครับ ครับผม ส่วนช่วงหน้านะครับ ได้ใส่สปริงไว้นะครับ เพื่อช่วยให้ให้ตัวได้นะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นยุกดิกนะครับนะธรรมดานะครับ ถ้าล้อโดดฝั่งไหนโดดจะโดดข้างเดียวนะครับล้อข้างหน้าก็ยังติดพื้นอยู่ครับ นี่ครับ หลังโดดแต่ข้างหน้ายังติด หรือว่าหลังหลังโดดล้อหนึ่งล้อยังติดอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับลูกดิกส่วนรีโมทนะครับ ผมให้เป็น Go อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ ข้อดีของรีโมทนี้ครับ คือเพื่อนๆจะดูนะครับ จะมีการปรับระดับความเร็วได้นะครับ มี low มี mid มี high นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หัดเล่นก็ low ก่อนนะครับ เก่งแล้วก็ mid high ตามไปนะครับ ครับผม รีโมทเป็นรีโมทใหม่นะครับ มอเตอร์ speed servo เป็นของใหม่นะครับ ส่วนที่จะเป็นของมือสองก็มีตัวโครงรถนะครับ แล้วก็ body นะครับ body ครับผมมาดู body กันครับ body ก็จะมีรอยซ่อมอย่างนี้ครับพอผมจับมาก็เป็นเป็น body แตก จับมาก็มาได้มาอย่างนี้นะครับ ก็ซ่อมนะครับ ครับผม ส่วนเป็น body นะครับ ก็มีริ้วรอยของการเจ้าของเก่าเล่นมานะครับ เป็นโครงกับ body มือสองนะครับ จับมาจากเพื่อนๆนะครับ ในเฟซอีกทีหนึ่ง ครับผม ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ สภาพรถเดิมๆที่จับมาก็จะเป็นอย่างสภาพนี้นะครับ เป็นรถขับสี่ไม่มีโช้คแบบนี้เลยเดิมๆนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจกันครับ ทักแชทสอบถามกันได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ